ศึกมอเตอร์เอ็กซ์โปรอบนี้บอกเลยว่าพี่โตแบกหลังหัก แม้ Toyota จะยืนหนึ่ง แต่ถ้าดูไส้ในจริง ๆ ญี่ปุ่นกำลังโดนจีนรุมกินโต๊ะแบบที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก ดูตัวเลขชัดๆ ครับ Toyota ยังคงความขลัง กวาดไป 8,082 คัน ทิ้งห่างที่ 2 เกือบเท่าตัว ส่วน Honda ก็ยังเหนียวแน่นที่ 4,000 กว่าคัน แต่ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ครับ ทันทีที่พ้น Honda ปุ๊บ มันคือกำแพงเมืองจีนล้วนๆ BYD หายใจรดต้นคอเข้ามาติดๆ ที่ช็อกที่สุดคือหน้าใหม่อย่าง Omoda Deepal และ Geely แบรนด์ที่เพิ่งมาทำตลาดไม่นาน กลับมียอดจองแซงหน้าเจ้าตลาดกระบะอย่าง Isuzu หรือค่ายเก่าอย่าง Mitsubishi ไปแบบ Double Score หรือ 2 เท่าตัว คิดดูว่าแค่ Geely ค่ายเดียว ยอดจองมากกว่า Mazda กับ Nissan รวมกันซะอีก นี่คือสัญญาณการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยที่รุนแรงมาก เมื่อรวมพลังกันทั้งแผ่นดิน ค่ายจีนกวาดไปแล้ว 29,027 คัน คิดเป็นเกือบ 60%ของงาน ทิ้งห่างค่ายญี่ปุ่นที่มี 18,922 คัน ไปเป็นหมื่นคัน ตัวเลขนี้ฟ้องว่าคนไทยไม่ได้แค่ลองเปิดใจแล้วนะครับ แต่เทใจให้รถไฟฟ้าจากจีนไปเรียบร้อยแล้ว คำถามคือ ปีหน้าค่ายญี่ปุ่นจะแก้เกมยังไง จะลดราคาหรืออัดออปชั่นสู้ หรือนี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของรถน้ำมันในไทยจริง ๆ เพื่อนๆ อยู่ทีมไหน ทีมญี่ปุ่นความชัวร์หรือทีมจีนออปชั่นแน่น คอมเมนต์มาคุยกันครับ